สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนู หมูสับผัดกะปิสมุนไพร เป็นเมนูที่หอมกะปิสุดๆ ผัดพร้อมกับเครื่องสมุนไพร โอ้โห ถูกใจคุณสามีของเจมาก อ้อนให้เจ๊ทำให้ทานอยู่บ่อยๆ สูตรเจ๊บอกไว้ก่อนเลยว่าเครื่องแน่นสุด ใส่กันแบบไม่ยั้งว่าแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรก เริ่มจากนำตะไคร้มาหั่นค่ะ หั่นตะไคร้แฉลบแนวขวางเป็นชิ้นเท่าๆกันได้เลย พอหั่นตะไคร้เสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำหอมแดงที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาซอยต่อได้เลย ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่ากันนะคะ พอซอยหอมแดงเสร็จแล้วจากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ มาต่อที่กระเทียม นำกระเทียมที่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลย พอซอยกระเทียมเสร็จแล้วจากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อด้วยพริกแดงจินดานำมาหั่นแฉลบเท่าๆกัน พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วไปต่อที่ขั้นตอนการผัดได้เลย ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วล่ะก็ใส่กะปิลงไปได้เลย ผัดให้กะปิส่งกลิ่นหอมเลย ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอกะปิเริ่มหอมแล้วเนี่ยเทน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อย พอกะปิของเราเริ่มแตกตัวดีจากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา จากนั้นก็ใช้ตะหลิวนะคะ ผัดให้หมูสับกระจายตัวได้เลย ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดี พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วใส่กระเทียมที่ซอยไว้แล้วลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอย ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด พริกแดงจินดาซอย จากนั้นก็ผัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ผัดให้ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดี พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วโรยพริกขี้หนูลงไปได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูสับผัดกะปิสมุนไพร หมูสับนี่คือจุกๆจริงๆ เจ๊ใส่ไม่ยั้งมือเลยค่ะ ส่วนเครื่องสมุนไพรไม่ต้องพูดถึงหอมแบบสุดๆไปเลย กลิ่นเนี่ยคือยั่วน้ำลายกันมาก ว่าแล้วก็ไปตักข้าวสวยร้อนๆรอกันเลยดีกว่าค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ